MewSuppasit กลัฟคณาวุฒิ
งั้นลองมาเป็นเมียกูไหมล่ะมึง
เอ้ย อย่า
ไม่ใช่แค่สนุกนะ แต่กูอะ โคตรมีความสุขเลย
ยังเสี่ยวอ่ะ
กูยอมรับ
และตอนนี้รายชื่ออยู่ในมือดิฉันแล้วนะคะ ผู้ที่ได้รับรางวัลดาราคู่ขวัญ คู่จิ้น ขวัญใจมหาชนประจำปี 2563 ได้แก่ MewSuppasit และกลัฟคณาวุฒิค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ จากซีรีส์ TharnType The Series จากช่องวัน 31 ค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ
เรียกได้ว่าเชื่อเฉือนพี่มิวพี่กราฟ
เรียกพี่ใช่ไหมคะ พี่มิวพี่กราฟเอาแฟนคลับเป็นยังไงคะ
โอ
ดี้ใจไหมคะ
ย อยากจะย้ายจากจุดนี้ไปจุดนั้นแต่เขาสั่งว่าให้อยู่ตรงนี้
ไปได้ไหมคะ ไม่งั้นเราก็จะไปตรงนั้นแล้วนะคะ
ครับแล้วก็เชิญคุณศศินันท์นะครับสิริธรรมโชตินะครับ CEO ของเสื้อไอรินมอบรางวัลอีกครั้งหนึ่งให้กับทั้งคู่ด้วย
ค่ะ ส่วนผู้เชิญรางวัลนะคะ คุณบอสทวัชปินดารายนนักแสดงจากกันตนานะคะ รวมถึงคุณปีเตอร์ชนลพัฒน์จี้เพชรนักแสดงจากกันตนาผู้มอบช่อดอกไม้ค่ะ
ครับมอบให้ทั้งคู่ด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่าแฟนคลับของ MewGulf เนี่ย แฮชแท็กเลยว่าส่งพลังมาก
ถูกต้องค่ะพี่โก้ค่ะ
โหวตกันสู้ตายมากเลย
ใช่เลย
ขอเสียงคนโหวตหน่อย
อ่ะใครโหวตบ้างคะ MewGulf MewGulf โอ้โห แฟนคลับเยอะขนาดนี้น่าชื่นใจนะคะ
โอ้โห
ไม่แปลกเลยที่ได้รับรางวัลดาราคู่จิ้น หรือคู่ขวัญขวัญใจมหาชนประจำปีนี้ค่ะ ขอเชิญทั้งคู่พูดความรู้สึกหน่อยค่ะ
จริงๆอยากให้อยู่นานๆไม่อยากเร่งเวลาอยากให้เขาอยู่นานๆใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
พูดทีละคนเลยไม่ต้องตัวแทนอยากได้ยินทั้งคู่
อุ๊ย เถียงกันยังน่ารัก ค่ะ
ครับ ฮัลโหลครับ ขอเรื่องขึ้นอีกนิดนึง ฮัลโหลครับ ครับก็ ผมกับคณาวุฒินะครับ ยังครับยัง ครับก็ขอขอบคุณสำหรับทุกคะแนนโหวตนะครับ ที่โหวตให้ผมแล้วก็พี่มิวนะครับ ได้รับรางวัลนี้ครับผม ก็ขอบคุณทีมงานTharnType The Series ทุกคนครับ เพราะว่าถ้าไม่มีซีรีส์ก็อาจจะไม่มีผมกับพี่มิวในวันนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีครับผม โอ้โหดังจัง ก็ ขอบคุณ โอ้ขอบคุณครับผม ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนครับ ขอบคุณมายาอวอร์ดก่อนเลยครับผมที่เสนอเราทั้งสองคนเข้าชิงครับผม แล้วก็ที่ต้องขอบคุณจริงๆ คือแฟนๆทุกคนที่ช่วยกันโหวตรางวัลนี้มา <laughs> ทุกคนน่ารักมากเลยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับที่ขาดไม่ได้ครับผม ก็ขอบคุณน้องด้วยนะครับ ที่อยู่ด้วยกันมาเป็นปี <laughs> ก็สุดท้ายขอฝากTharnType The Series ซีซั่น2ด้วยนะครับผมจะ on air เร็วๆนี้นะครับ ฝากด้วยนะครับ
น่ารักมากเลยค่ะ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งครับ
ดังๆเลยค่ะ ดังๆค่ะ โอ้โห น่ารักจริงๆเลยนะคะ คุณ MewGulf
นี่
ค่ะ
เทรนด์มันเปลี่ยนโลกมันเปลี่ยนแล้ว